ตอนนี้เอาแผงมาตากแดดชั่วคราวก่อนนะครับ วัด ตอนประมาณกี่โมงเนี่ย มันไม่เห็นนะ9 โมงนะครับ 9:35 46.7 46.6.7 นะฮะประมาณนี้นะครับ แต่แอมไม่รู้เท่าไหร่วัดดูขั้วบวกขั้วลบไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อสายเข้าสายแล้วก็ ไปเสียบกับ grid inverter นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เวลา 10:50 นะครับ แผงโซลาร์เซลล์550 วัตต์นะครับ กับตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ grid micro inverter นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันลดค่าไฟได้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วนะครับ นี่นะ นี่นะครับ น้ำหยดนะน้ำหยดน้ำหยดดู นะครับเดี๋ยวไปวัดไฟให้ดู แล้วก็จะให้ลูกสาวเสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลย ตอนนี้เสียบ ขั้วโซลาร์เซลล์ใส่บวกลบเรียบร้อยนะครับนี่นะครับแสงอาจจะจ้านิดนึงนะแดดแรงมากนะครับ Solar Grid Micro Inverter นะครับ 1,000 วัตต์เสียบขั้วบวกลบเรียบร้อยนะครับแล้วผมก็ต่อปลั๊กพ่วงกันแบบนี้นะครับง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมากต่อปลั๊กพ่วงไว้แบบนี้ นะครับเนี่ย จะใช้งานก็เสียบเลยจับได้นะครับปลั๊กเนี่ยไฟไม่ดูด ไม่มีไฟออกมานะครับจนกว่าเราจะเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับถ้าไฟดับ นะครับมันก็ดับไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กละเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันทำงานยังไง โอเคนะครับอึ๊บ เสียบปลั๊กเสร็จนะครับขึ้นไฟเขียวนะ รอให้ไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบโอเคครับ เริ่มทำงานแล้วตอนนี้ เราก็จะดูหม้อไฟจากมือถืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับไฟก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ จากที่กินไฟอยู่ที่4 แอมป์กว่าๆนะครับ เราก็จะมาดูว่ามันจะลดลงไป ดันไว้ที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็ลองให้ข้างบ้านด้วยนะครับข้างบ้านนี้ตอนที่พีคๆบ้านเขาใช้ไฟอยู่ที่ น่าจะประมาณ 5.3 แอมป์นะครับ นี่นะครับก็ลดลงเรื่อยๆ ลดลงไปอีกไหม ก็ลดลงไปอยู่นะครับตาม คือจะบอกว่าลดอย่างนี้ทุกอันเลยทุกเวลาเลยก็ไม่ใช่นะครับก็ลดลงไปตามแดด นะครับเดี๋ยววัดตรงนี้เสร็จแล้วผมจะไปวัดดูว่า ตอนแดดเปรี้ยงๆเนี่ย ตีไปที่3แล้วกันเหลือ3นะครับ ง่ายๆเลยไม่ต้องรอนานตีไปที่3ถ้วนเพราะว่ามัน4กว่าผมจะให้มันตีที่ไฟแผงออกมาประมาณสัก1แอมป์กว่าๆแล้วกันโอเคไปดูที่ ไฟแผงจ่ายนะครับนี่ครับน่าจะแดดแรงขึ้นนะครับลดลงเรื่อยๆ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไฟตรงนี้มันมากี่แอมป์กันนะครับ คีบละ นี่นะครับ 1.4 1.4 แอมป์นะครับ เวลาประมาณจะ 11 โมงละ แดดจ้าเลยข้างนอกครับดูครับ แดดเปรี้ยงเลย เห็นแต่เขามารีวิวไม่บอกว่าใช้ไฟได้เท่าไหร่นะครับแผง550 วัตต์นะครับ 11 โมง 1.4 แอมป์ครับไม่ต้อง อะไรมาก นะครับเนี่ย 1.4 แอมป์ แกว่งๆอยู่ประมาณนี้ สบายๆครับ ได้ไฟจากแผง 1.4 นะครับ 1.3 1.4 แล้วแต่แดดนะครับเนี่ยเริ่มแดดเริ่มครึ้มก็ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ ยังทำงานอยู่ติดพัดลมเสริมให้ด้วยนะครับ มีอยู่ร้านคอมเก่าๆก็ติดไปเย็นสบายนะครับ มาดูครับบ่ายโมง 1.8 แอมป์ครับ 1.8 ลบกับที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับไม่รู้เท่าไหร่ละลบไปเลย 1.8 แอมป์ นะครับ คุ้มค่าไหมไม่รู้ฮะ แต่เปิดแอร์สบายๆเลย ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าผมไม่เปิดแอร์เนี่ย บ้านผมมิเตอร์ย้อนกลับครับถามว่าทำไมผมไม่ซื้อแบบตัวที่มี เขาเรียกว่าอะไรครับ CT กันย้อนไม่ต้องครับปล่อยเต็ม steam นะครับปล่อยเต็ม max ที่เขาทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องกักไว้ นี่ฮะ แดดเริ่มร่มนะครับก็จะลดลงแดดเริ่มร่มละ แดดเริ่มร่มนะครับตอนนี้ฟ้าข้างนอกครึ้มนะครับ ก็จะแกว่งอยู่ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับแดดครับบอกเลยแดดพีคๆเยอะ ตอนที่ครึ้มนะครับ ครึ้มมากตอนนี้ฝนจะตกครับ ใช้ไฟอยู่ประมาณ 3.3 3.2 แอมป์นะครับ แสดงว่ามีแดดแล้วครับเริ่มลดลงแล้ว <laughs> ก็แล้วแต่ดวงอาทิตย์จะกรุณาก็แล้วกันนะครับพูดตามตรง เห็นไหมครับ ตอนนี้มันครึ้มนะครับข้างนอก ถ้าครึ้มก็ เพิ่มขึ้นนะครับถ้าแดดก็ลดลงตามนี้ครับ โอเคครับตอนมืดถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กทิ้งไว้ อาจจะเห็น option มีพัดลมนะฮะมี sink สองตัวมีพัดลมคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงที่แดดจะจัดบ่าย2 โมงกว่านี่โอ้โห ร้อนมากนะครับ ตัว grid inverter เนี่ยครับร้อนสุดๆเลยตอนนี้ก็เย็นสบายเลยครับ ตอนหน้าร้อนนี้ไม่ใช่หน้าร้อนตอนช่วงที่มันร้อนๆนี่ร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวก็ แก้ไขแบบนี้ไปก่อนนะครับ ช่วยระบายอากาศ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะ ทำให้มันดีกว่านี้นะครับ วันนี้แก้ไขชั่วคราวไปก่อน ถือว่าทำงานได้ ดีไหมก็ดูตามคลิปก็แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจแนะนำเลยว่า ถ้าใครค่าไฟประมาณ ปกติแล้วใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 3-4 แอมป์พันกว่าบาทนะครับ ผมแนะนำเลย ถ้าแดดดีๆเนี่ยลดตามคลิปเลยนะครับ โอเคครับ